นายช่าง นายช่างใหญ่ กำลังวัด พื้นที่ที่จะ ทำตัวแนวกันดินสไลด์ต่อนะคะ เหลืออีกไม่เท่าไหร่ก็จะถึงจุดหมายแล้วค่ะ ใกล้จะถึงหลักเขตแดนละ ตรงนี้เป็นแนวคันดินที่รถแมคโครได้ขุดไว้ให้ จะมีความสูงที่ค่อนข้างจะสูงจากระดับปกตินะคะ ฉะนั้นก็ เรากลัวว่าฝนตกแล้วดินตรงนี้จะสไลด์ ก็เลยทำแนวกันดินสไลด์ไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ แนวกันดินสไลด์ที่ เตรียมเอาไว้ รองรับ